ไปแลกกันโต้ที่ทางด้านสำนักคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นเจ้าภาพจัดประชุมพัฒนางานยกระดับมาตรฐานการทำงานและการบริหารจัดการนะครับภายในปีงบประมาณ 2568 ของกกต.ครับ โดยเมื่อเรแต่ว่านะครับที่ห้องประชุมสมใจไม่โรงแรมแก้วสมุยรีสอร์ทจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นประธานให้การต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการยกระดับมาตรฐานการทำงานและบริหารจัดการภายในของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับโดยมีนายอิทธิพลบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งคณะผู้บริหารกกต.ทั่วประเทศเนี่ยเข้าร่วมนะครับ
โดยท่านเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะท่านก็บอกว่าการจัดประชุมในครั้งนี้ก็เป็นการจัดประชุมภายใต้กรอบแนวคิดการพัฒนาการทำงานโดยการทอดบทเรียนการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาและการวางแผนการปฏิบัติงานในปีงบประมาณ 2568 ค่ะซึ่งก็เป็นการระดมความคิดเห็นนะแล้วก็แก้ไขปัญหาที่ผ่านมามีการรับฟังข้อเสนอแนะจากผู้บริหารทุกภาคส่วนเพื่อจะให้ทุกฝ่ายปฏิบัติงานได้ตรงกันในทุกมิติค่ะและการที่สำคัญในโอกาสนี้ก็ได้มีการหารือพูดคุยแนวทางในเรื่องของการปฏิบัติการเตรียมพร้อมเลือกตั้งนายกอบอะไรนะนายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นและก็สมาชิกสภาท้องถิ่นค่ะซึ่งก็จะเกิดขึ้นในปีงบประมาณ 2568 นี้แล้วจะได้เป็นการสร้างความรับรู้ความเข้าใจความโปร่งใสให้องค์กรมีความน่าเชื่อถือและก็ได้รับความเชื่อมั่นจากประชาชนต่อไปนะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันแล้วค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้จัดประชุมเพื่อ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อ ยกระดับการ มาตรฐานในการทำงานนะครับเราก็อยากให้งานที่เรา รับผิดชอบเนี่ยออกมาดีเมื่อเราได้เลือกสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็ เลือก การเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมาก็เป็นการมาทบทวนว่าสิ่งที่เราทำและเราจะทำต่อไปเนี่ยเราจะทำยังไงให้งาน มันออกมาได้ดียิ่งขึ้น เป็นที่ ยอมรับหรือถูกใจกับประชาชนเพราะงานกกต.คือการทำงานให้ประชาชน โดยได้ เชิญผู้บริหาร คือผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัดทั้งประเทศทั้ง77จังหวัดและก็ผู้บริหารส่วนกลางได้มา เรียกว่าถอดบทเรียนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาครั้งที่ผ่านมาแล้วก็เตรียมที่จะเลือก สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.ที่จะมีขึ้นในเร็ววันนี้รวมทั้ง การเตรียมการออกเสียงประชามติ นี่ก็คือสิ่งที่เราต้อง มาทบทวนมาซักซ้อมว่าเราจะทำงานเหล่านี้ให้ออกมาดี เป็นไปตามกฎหมายมีความโปร่งใส และเป็นที่ยอมรับของ ประชาชน ได้อย่างไรครับ